ลงทุนเปิดร้าน Swensen's ต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ Swensen's ถือกำเนิดในเมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา จากความชื่นชอบไอศครีมของกะลาสีเรือชาวอเมริกัน Mister Earle Swensen's ซึ่งในปัจจุบันขยายสาขาไปได้มากที่สุดถึง ห้าพัน สาขาทั่วโลกเป็นเจ้าของร้าน Swensen's ต้องใช้เงินลงทุนยังไงบ้าง ผมจะเล่าให้ฟัง เงินลงทุนประมาณ เจ็ด ล้านบาท ขนาดพื้นที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางเมตรจำนวนที่นั่ง สี่สิบถึงห้าสิบ ที่นั่ง งานตกแต่งภายในและงานระบบวิศวกรรม สอง ล้านบาท งานเครื่องครัวและเครื่องสแตนเลส สองล้านสี่แสนบาท เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว สามแสน บาท เครื่องคิดเงินและคอมพิวเตอร์ สามแสน บาท ค่าออกแบบภายในและระบบวิศวกรรม สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ค่าแฟรนไชส์แรกเข้า สิบ ปี หนึ่งล้านสี่แสนสองพัน บาท และมีพื้นที่ที่ไหนล่ะที่เหมาะสมกับการเปิดร้าน Swensen's หนึ่ง ห้างสรรพสินค้า สอง community mall สาม ไฮเปอร์มาร์ท เช่น Lotus Big C สี่ ชุมชนที่มีประชากรหนาแน่น ห้า อื่นๆ เช่น ปั๊มน้ำมัน หรือสำนักงาน ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของร้าน Swensen's ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ